สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมา ชมวัวนะคะ ที่เราเลี้ยงกันแบบบ้านๆนะคะ ทีนี้ในส่วนของฤดูหนาวนะคะ ก็มีหลายคอกนะคะ ที่ประสบปัญหา โรค ปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะคะ ซึ่ง ก็เรียกว่าเป็นโรคติดต่อนะคะ เป็นโรคติดต่อของวัวเลยนะคะ ทีนี้ จะสังเกตได้ยังไงว่าวัวเราเป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะคะ อ่า พี่กูม พี่กูม แม่ถ่ายคลิปอยู่ลูก อะไร ยังไม่ต้องเล่นน่ะ ตอนเนี้ย อ่ะ ไป ไปก่อนลูก ค่ะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ แต่ที่คอกยังไม่เป็นนะคะ ที่คอกยังไม่เป็น เพราะว่าก็ ป้องกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ว่าเรื่องของเอ่อความสะอาดตามคอกต่างๆนะคะ ก็จะ เก็บกวาดทำความสะอาดคอก ทุก ทุกวันนะคะ ก็คือเอาขี้วัวออกจากคอกนะคะ เวลาเขาอ่า ขี้ตามพื้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ พวกเนี้ยเวลาวัวย่ำไป นะคะ ถ้าย่ำสะสมกันไป ถ้ามีเชื้อโรคมันก็จะติดได้ง่ายนะคะ ก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว สายๆคุณตากับคุณยายก็จะมาทำความสะอาดคอกวัวนะคะ แล้วก็ที่คุณตากับคุณยายทำประจำเลยก็คือ แกจะกวาดให้สะอาดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอาฟางมา ปูนะคะ เอาฟางมาปู พื้นนะคะ เนี่ยค่ะ เอา เอาฟางมาปูพื้นบริเวณคอกวัว แล้วก็จุดไฟเผานะคะ แกบอกว่า ปู่ย่าตาทวดสอนมา แกบอกงี้ฆ่าเชื้อโรคในคอกวัวนะคะ แต่ถ้าคอกไหนเป็นคอกปิด แล้วก็เป็นคอกปูนก็ ก็คงทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่จะ รักษาความสะอาด ให้กับคอกวัวของเรานะคะ ถ้าท่านไหนที่ไม่มีเวลาในการ เอาขี้วัวออกจากคอกนะคะ ไม่มีเวลาทำความสะอาดคอกก็แนะนำให้ใช้ปูนขาวนะคะ ปูนขาวโรยตามคอกนะคะ ก็เป็นการ เอ่อ เรียกได้ว่า ฆ่าเชื้อโรคเนาะ เขาใช้ปูนขาวโรยคอกนะคะ ก็ลดกลิ่นของดับกลิ่นภายในคอกได้ด้วย แล้วก็ ยัง ป้องกัน โรคได้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกวิธีการนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องหมั่นดูแลความสะอาด นะคะ ดูแล ทุกอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างฟางที่สะสมที่เขากินแล้วก็มัน ตกอยู่ตามพื้นแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้เช่นกันนะคะ หลายๆคอกตอนนี้ มีมีคอกหนึ่งที่รู้จักนะคะก็ลามทั้งคอกแล้วนะคะปากปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะคะ ทีเนี้ยถ้าเป็นถ้าเราไม่รักษานะคะถ้าเราไม่รักษาก็ ก็ถึงขั้น ที่เรียกได้ว่าวัวเสียชีวิตได้นะคะ อาการของปากเปื่อยเท้าเปื่อยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเจอนะคะ ก็เริ่มแรก เราจะสังเกตว่าวัวจะไม่ค่อยกินหญ้านะคะจะเหมือนกัดจะลงไปกัดหญ้าเล็มไปอาจจะเล็มหญ้าอย่างเงี้ยแต่ก็เล็มไม่ได้นะคะเราต้องสังเกตตรง อ่าต้องต้องจับต้องจับดูนะคะต้องดูตรงปากของวัวนะคะเขาจะมีแผลอยู่นะคะมีแผลแล้วก็ตรงง่ามเท้านะคะง่ามเท้าก็จะมีแผลมีอ่าแดงๆนูนขึ้นมานะคะถ้าบางรายบางตัวนะคะที่ ที่เรียกได้ว่า เอ่อ เป็นหนักๆนะคะก็จะแตกแดงนะคะตรงตรงง่ามเล็บตรงนี้นะคะ อันนี้ให้ท่านผู้ชมดูสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเจอนะคะแต่ว่าวัวที่คอกยังไม่ได้เป็นนะคะไม่ได้เป็นนะคะแล้วก็ตรงเนี่ยค่ะก็จะสังเกตนะคะเวลานี้เราสังเกตตรงปากของเขานะคะเดี๋ยวพี่เจ้าแม่ขอดูหน่อยขอเป็นตัวอย่างหน่อยค่ะ อ่าเดี๋ยว เอาไม่ให้ดูเหรอ อ่ะ เมษาก็ได้ เมษามาให้แม่ดูก่อนอ่ะเป็น เป็นในนี้ก่อนลูก เนี่ยค่ะเราต้องดูตรงเนี้ย เนี่ยนะคะต้อง อ่า ต้องจับดูนะคะแล้วก็ ดูใกล้ๆนะคะเพราะก็จะมีแผลอยู่นะคะแล้วก็ จะเป็นฝ้าขาวๆแล้วก็มีแผลอยู่ด้วยนะคะ เนี่ยก็คือ บ่งบอกได้ได้ชัดเลยว่าวัวเป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะคะถ้าเป็นหนึ่งตัวนะคะลามทั้งคอกแน่นะคะถ้าเราไม่รีบรักษานะคะแต่ถ้า เริ่มเป็นเริ่มเห็นนะคะท่านผู้ชมใช้ยาม่วงนะคะยาม่วงป้ายปากเราเนี่ยแหละค่ะที่ใช้กับคนใช้กับสัตว์ก็ได้นะคะหรือไม่ก็ถ้าจะง่ายต่อการ ดูแลรักษานะคะก็เป็นยาม่วงที่เป็นสเปรย์นะคะเป็นขวดสเปรย์น่าจะประมาณ อ่า แปดสิบบาทนะคะน่าจะประมาณแปดสิบบาทแปดสิบห้าบาทแล้วแต่นะคะก็ไม่เกินนี้นะคะ ก็ลองไป หาซื้อมา มาได้นะคะเป็นแผลนิดหน่อยฉีดไว้เลยนะคะตรงง่ามเท้าทั้งสองอ่าทั้งสี่ง่ามเท้าเลยนะคะทั้งทั้งสี่เท้าเลย นะคะเพราะว่าพวกนี้ยาม่วงมันจะไป สมานแผลนะคะถ้าเป็นยาม่วงอ่าที่ใช้กับคนนะคะก็จะเป็นไอ้นี่เฉยๆนะคะแต่ถ้าเป็นยาม่วงที่ใช้กับสัตว์ที่เป็นสเปรย์ที่เคยซื้อมาใช้นะคะตัวนั้นมันจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตัวยาที่รักษาอาการอักเสบด้วยนะคะรักษาอาการอักเสบด้วยมันก็มีหลายชนิดนะคะก็ลองอ่าปรึกษา เภสัชดูนะคะ ตอนนี้โรคที่มากับหน้าหนาวก็จะเป็นลำปี เป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะคะ ที่ที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็หลายๆคอกตอนนี้กำลังประสบพบเจอนะคะ ซึ่งไม่ได้ สนุกสนานเลยนะคะ ในการรักษาวัวนะคะ ถ้าเป็นกัน ทุกตัวอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องค่าใช้จ่าย ก็มีแน่นอนนะคะ ถ้ายิ่งเรารักษาไม่เป็นด้วยนะคะ นะคะก็ มาเรียกว่ามา บอกมาแชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอมาเกี่ยวกับโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะคะท่านผู้ชม ถ้าเรารักษาตั้งแต่เนิ่นๆก็คือใช้ยาม่วงสเปรย์ม่วงเนี่ย พ่นแผล อ่าพ่นแผลนะคะ เขาก็จะ หายได้เร็วนะคะ หายเร็วแล้วก็วัวก็กินหญ้าได้ปกติก็จะทำให้วัวไม่ซูบไม่ทรุดนะคะ แต่ถ้าเราไม่รีบรักษานะคะ ก็จะทำให้วัว ซูบแล้วก็ทรุดนะคะ โดยเฉพาะถ้าอาการหนักๆก็อาจทำให้ วัวเสียชีวิตได้นะคะ อันนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวอีกสักพักนึงนะคะก็ จะเอาปูนขาวมาโรยเช่นกันนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าพวกนี้โรคพวกนี้มันมา มันติดกันนะคะ เวลาวัวไปเลียกันก็คือน้ำลายนะคะ ก็สามารถติดโรคได้ แต่ถ้าตัวไหนแข็งแรงเขามีภูมิต้านทานนะคะ ก็ไม่ติดนะคะ ก็มีเหมือนกันที่คอก ก็ หลายตัวที่เป็นนะคะ ในปีที่แล้วนะคะ ก็รักษากันแบบโห มันเลยนะคะ เรียกได้ว่าทั้งลำปีทั้ง ปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะคะ เป็นควบคู่กันเลยนะคะ ในปีที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มีประสบการณ์แล้วว่าการรักษา ควรรักษายังไงนะคะ ก็เลยนำมาบอก กับ ทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่เคย ยังไม่เคยเจอนะคะ แล้วก็วัวของท่านยังไม่เคยเป็นนะคะ เผื่อนะคะ ท่านไหนที่ เจอแล้วก็จะได้รักษาให้ทันท่วงทีนะคะ ก็จะได้ไม่ไม่หมดเงินเยอะเนาะ เวลารักษาวัวนะคะ โดยเฉพาะส่วนใหญ่ก็คือไม่มีไม่ค่อยมีใครที่จะ ดูแลหรือรักษาเองได้นะคะ ก็จะเรียกสัตวแพทย์หรือเรียกหมอ มาดูแลมารักษากันนะคะ ก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นอองค์ความรู้เรียกว่าเป็นองค์ความรู้พื้นฐานที่เราจะใช้ดูแลวัว แล้วก็รักษาวัว ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นเบื้องต้นนะคะ ถ้าอาการหนักๆก็ที่คอกก็จะเรียกสัตวแพทย์เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราไม่มีความชำนาญ แล้วก็ไม่มีความรอบรู้ ในศาสตร์วิชาทางด้าน สัตว์เหมือนกับ สัตวแพทย์นะคะ ก็เป็นการ ดูแลได้เบื้องต้นนะคะ แต่ว่าการดูแลเบื้องต้นถ้าเราดูแลดีนะคะ เราดูแลดีแล้วนะคะ วัวเราหายได้เร็วมันก็ เรียกได้ว่าไม่ต้องรักษากันแบบ ยืดยาวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ความสะอาดของคอกเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะท่านผู้ชม หลายๆคน อาจจะเห็นว่าที่คอกทำไมถึงต้องเปิดหลังคาฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เพื่อให้แสงแดดแล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ต่อให้จะเป็นคอกแบบโล่งๆก็ตามนะคะ ถึงคอกโล่ง แต่ว่าถ้าไม่มีแสงแดดสาดส่องมานะคะ แหล่งสะสมของเชื้อโรค เพราะว่าวัวเขากิน เขาเยี่ยว เขาขี้อยู่ในคอกบริเวณเนี้ยนะคะ อ่า ก็เป็นเรียกได้ว่า เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะ ถ้า เราไม่ ไม่ทำความสะอาด ไม่ดูแลความสะอาด ก็จะทำให้ วัวเราอยู่กับเชื้อโรค แล้วก็ย่ำอยู่กับเชื้อโรคตลอดนะคะ พอวัวอ่อนแอนะคะ ภูมิต่ำลงปุ๊บ ก็จะทำให้วัวเป็นโรคได้ง่ายนะคะ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคอกสะอาดนะคะ คอกสะอาดวัวเราก็สุขภาพดี สุขภาพจิตดีด้วยนะคะ เพราะว่า เรา เราอ่าพอทำสะอาดแล้วนะคะ วัวเขาก็จะชอบอ่า วัวเขาก็จะชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจากที่สังเกตเวลาเราทำความสะอาดคอกเนี่ย เสร็จใหม่ๆเนี่ยเขาจะชอบเดินวนเดินรอบนะคะ แล้วก็ นอนอ่ายังมีความสุขนะคะ แต่ถ้าคอกอ่ามี เขาเรียกว่าถ้าคอกสกปรกนะคะ วัวเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากนอนนะคะ ก็จะยืนตลอดนะคะ ก็เป็น วิธีการ ดูแลวัวเนาะท่านผู้ชมเนาะในส่วนของการดูแลรักษาวัวที่เป็นโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ